มวยคาดเชือก ตอนที่แปด ก่อนล้างตา ไม่มีใครเลยในกลุ่มลูกน้องของผู้ใหญ่มั่นซึ่งมองจากสายตาของครูจันแล้วพวกมันสุดแสนจะมั่นใจว่าครูจันรู้เรื่องที่พวกมันได้รับคำสั่งให้ทำแล้วไม่มากก็น้อย หรืออาจจะรู้ทั้งหมดแล้วก็เป็นได้ หรือเดี๋ยวนี้ไอ้มันจ้างพวกหูหนวกเป็นใบ้มาเป็นขี้ข้าแล้ว ตอบมาก่อนจะทำให้กูมีน้ำโหมากไปกว่านี้ ท้ายประโยคน้ำเสียงครูจันกร้าวเข้มดุดันขึ้นพอสมควร การถูกดักหน้าโดยสามในหกตำนานนักมวยฝีมือฉกาจของอุตรดิตถ์ไม่ใช่เรื่องที่จะทำเฉยได้ แม้สองคนจะอยู่ในสถานะบรรพชิตแล้วก็ตามที แต่มีอะไรรับประกันได้เล่าว่าผ้าเหลืองจะคุมโทสะได้ พระฆ่าคนตายพระมีเรื่องชกต่อยพระทะเลาะกับชาวบ้านหรือ พระสงฆ์องค์เจ้าทำเรื่องเสียหายมากกว่านี้ก็มีให้เห็นถมไป อยู่ที่ว่าเมื่อพบเห็นหรือได้ยินความจริงอย่างที่กล่าวมานั้นผู้รับสารจะยอมรับหรือไม่ว่าเกิดขึ้นจริง หรือจะยังยึดมั่นว่าบ้านเมืองนี้เป็นเมืองพุทธเป็นประเทศในอุดมคติที่ผู้ทรงศีลล้วนอยู่ในธรรมอันดีประพฤติตัวดีสมกับสีผ้าครองและการกราบไหว้ของปุถุชนทั่วไป หยุดเพียงเท่านี้ดีกว่า ก้าวต่อจากนี้มีแต่จะพากันลงนรกทั้งยามนี้และหลังจากละโลกนี้ไปแล้วเชื่อข้าเถอะ หลวงนาศักดิ์กล่าวเตือนด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเท่าที่สมณเพศผู้หนึ่งจะพึงเปล่งได้ มันไม่ใช่เรื่องของพระเจ้าเข้าศีล นี่มันเรื่องทางโลกกลับไปสวดมนต์อยู่วัดเสียประเดี๋ยวก็ได้มรณภาพอยู่ตรงนี้เพราะแสไม่เข้าเรื่องเท่านั้นเอง ผู้ที่ดูแล้วคงเป็นหัวหน้าของกลุ่มคนร้ายตวาดกลับ แรกทีเดียวน้ำเสียงขาดความมั่นใจทว่าเมื่อจบประโยคแรกได้แล้วยังไม่ถูกนรกสาปมันจึงเหิมเกริมขึ้นหน่อยเพียงหน่อยเดียวเท่านั้นเอง พูดจากับพระกับเจ้าให้มันมีสัมมาคารวะหน่อยก็ดีนะ เอาอย่างนี้เมื่อครู่อาจจะเป็นคำถามที่ตอบยาก กูจะเปลี่ยนใหม่ พวกมึงจะวางมือจากเรื่องที่คิดได้ไหม ถ้าได้ กูจะปล่อยไม่เอาความ แต่ถ้าไม่ กูมีพระสองรูปพร้อมสวดอภิธรรมรวบยอดมาติกาให้มึงที่ตรงนี้แหละเดี๋ยวนี้เลย เชื่อเถอะว่ากูทำได้ ไม่พูดเปล่า ครูจันก้าวฉับๆเข้าหานักเลงใจกล้าไร้อาการกลัวเกรง พวกมันเองก็ไม่ถอยสักก้าวเช่นกัน รู้อยู่ว่าอีกฝ่ายเก่งแต่มันก็แค่อดีตเท่านั้น ตอนนี้อายุอานามไม่ใช่น้อยๆอยู่ดูโลกมานานพอจะลงโรงได้แล้ว พวกตนมีกันเรือนสิบถ้าเอาไม่อยู่ก็ให้มันรู้ไป หลีกทางไปเสียดีกว่าไอ้ ยังไม่ทันจบประโยคบาทาลูกพักพลันมาเยือนเต็มหน้าครูจันใส่เสียเต็มแรงตีนไอ้คนโดนกระดูกต้นคอแทบคดและไม่ต้องถามถึงสติใดๆที่ควรมีดับวูบตั้งแต่สัมผัสแรกระหว่างเบ้าหน้าและฝ่าเท้าแล้ว หนึ่งคนโดนกระตุ้นให้ที่เหลือแตกฮือ ไม่ใช่นี้ทว่าเปลี่ยนกลวิธีเป็นล้อม ครูจันรู้ดีว่าอย่างไรเสียรูปการต้องออกหน้านี้ตั้งท่าจดมวยซึ่งไม่ใช่สายของตน ชันเข่าตั้งศอกมือเท้าข้างเดียวกันยื่นไปข้างหน้า สองมือกำหมัดแน่นไขว้เล็กน้อย ยกเท้าค้างครู่หนึ่งก่อนเสือกถอย จังหวะเดียวกันสองแขนสลับหมุนตามท่วงท่าการจดมวยอันแสนสวยงามเช่นนี้มีเพียงสายเดียวเท่านั้น มวยชัยยานั่นทำเอาทุกคนที่อยู่ณตรงนั้นประหลาดใจไม่เว้นแม้แต่สองภิกษุอดีตสหายสายชกต่อยบนพื้นผ้าใบ ใครก็รู้ว่าจันอกเหล็กเป็นมวยสายท่าเสา ซึ่งเน้นความว่องไวเป็นหลัก อีกทั้งท่าที่ครูจันใช้เปิดตัวเมื่อครู่เองก็ผิดแผกไป บาทาลูกพักเป็นท่าเด็ดมวยเตะทว่าครูจันถนัดชกระยะสั้นเพราะตนเองเร็ว หมัดเข่าศอกคือสามอาวุธเด็ดประจำตัว ส่วนเท้านั้นน้อยมากที่จะใช้ พัฒนาได้ไม่หยุดหย่อนจริงๆหลวงนาศักดิ์ครวญในใจบะพอดีเลยเว้ยกูเองก็ใช่จะเป็นแค่นักเลงดัดๆทั่วไปหมัดมวยกูก็เรียนมาไอ้แก เดี๋ยวมึงจะได้รู้ซึ้งว่าหมัดหนักโคราชร้ายกาจขนาดไหน หนึ่งในพวกที่ล้อมอยู่ว่าก้าวอาจอาจออกมาถอดเสื้อทิ้งอาวุธครั้นแล้วตั้งการจดมวยแบบโคราชไอ้หมอนี่ถนัดซ้ายหลักฐานคือหมัดที่กำแน่นยื่นออกมามันเป็นท่าจดมวยแบบโคราชที่ถูกต้องตามตำรา ครูจันยิ้มกระยิมใจหาใช่ดูถูกอีกฝ่าย ทว่าเป็นอาการดีใจที่นานครั้งจะได้เจอมวยโคราช ครั้งสุดท้ายคือเมื่อเกือบสามสิบปีผ่านครั้งนั้นฉายาจันอกเหล็กถือกำเนิดแล้วทว่าวันนั้นจันอกเหล็กดันเจอต่อเข้าให้คู่ปรับตัวฉกาจสีดาสิทธิยาโมครูจันจำได้ดีไม่มีลืม แม้ชื่อจะดูอ่อนหวานแต่ตัวจริงนั้นไม่ใช่เลย จันอกเหล็กถูกทุบเสียอกแตกช้ำในนอนหยอดยากว่าจะรอดพ้นคำว่าเจียนไปเจียนอยู่ก็ร่วมอาทิตย์ คำว่ามวยโคราชหมัดหนักโดยเฉพาะท่าเด็ดหมัดเวียงควายเป็นจริงตามนั้นทุกประการ จันอกเหล็กโดนเข้าไปดอกเดียวร่วงแบบไม่เลี้ยวไหน ไม่ถึงกับหมดสติหรือภาพที่เห็นพลาเบลอ ทว่าหายใจติดขัดปานคนหอบที่ถูกบังคับให้วิ่งสักสิบกิโล แพ้น็อกแบบหมดรูป ความเจ็บครั้งนั้นยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำไม่เสื่อมคลายกระทั่งปัจจุบัน มาครั้งนี้ชัยยาปะทะโคราช ท่าดีปะทะหมัดหนัก นับเป็นการชกนอกสนามที่น่าดูไม่น้อยทีเดียว ต่างฝ่ายต่างเยื้องย่างอย่างเชิงไม่มีฝ่ายไหนผลีผลามพุ่งเข้าโจมตี สำหรับครูจันไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจแต่กับนักเลงตรงหน้านั้นไม่ใช่ น่าเสียดายนักที่ชายหนุ่มเชิงดีมีไหวพริบเรื่องหมัดมวยแบบนี้กลับตกเป็นเบี้ยล่างอยู่ใต้อานัตผู้ใหญ่มั่นคอยทำชั่ว เอาวิชามวยที่ตนเองมีสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจจนกลายเป็นคนเลวไปเสียฉิบ มึงชื่ออะไรไอ้หนุ่ม เกียง นักเลงผู้มีเชิงมวยดุดันตอบสั้นๆครั้นแล้วก็ไม่มีการสนทนาใดๆเกิดขึ้นอีก ที่สุดหลังจากที่คุมเชิงกันอยู่พักใหญ่มันนานเกินไปกระมังสำหรับคนอื่นๆที่เหลือ ไอ้คนไกลสุดสะบดลั่นปรีเข้าหาครูจัน ไอ้เกียงเห็นแบบนั้นเกิดความไม่พอใจในเมื่อตนเองลงสนามคนอื่นๆก็ควรรู้ว่าอย่ามายุ่ง ก้าวพรวดเข้าไปดักหน้านั่นเองการวิวาทของพวกเดียวกันจึงเกิดขึ้น ไอ้คนที่รอไม่ไหววาดเท้าเตะไอ้เกียง ไอ้เกียงรับและรัดกระชากเข้าหาตัวสวนด้วยหมัดขวาอันทรงพลัง เปรียงเดียวกึ่งคางกึ่งคอน่ากลัวกระเดือกคงแตกแหลกไม่มีชิ้นดี เพราะมันนอนพลิกตัวไปมาตาเหลือกสำลักน้ำลายครอกครอก สองมือกุมคอแสดงอาการเจ็บปวดอย่างถึงขนาด ครูจันมองเหตุการณ์สั้นๆนั่นด้วยอาการฉงนใจขั้นสุด ตกลงไอ้หนุ่มนี่มันเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ การกระทำของไอ้เกียงไม่ต่างจากการหักหลังในความคิดของพวกที่มาด้วยนั่นยังผลให้ทั้งไอ้เกียงและครูจันถูกล้อมตีกรอบให้แคบเข้าจนหลังชนกันเสียอย่างนั้น สองภิกษุอดีตนักมวยต่างเห็นท่าไม่ดีด้วยพี่อ่ำลอยละล่องกระซิบบอกว่าเวลานี้ลูกเมียของพี่เลี้ยงกลับใจซึ่งอยู่ไม่ไกลกำลังแย่ ไม่ใช่เพียงไอ้พวกชั่วกลุ่มนี้เท่านั้นผู้ใหญ่มั่นเดินเกมสำรองส่งคนไปเฝ้าทั้งคู่ที่บ้านเอาไว้ตนทำอะไรไม่ได้ ด้วยว่าในกลุ่มคนที่ถูกส่งไปเฝ้ามีชายผู้หนึ่งซึ่งชอบเหลือเกินในการทำร้ายผู้อื่นด้วยวิทยาคมสายดำ หรือจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเป็นหมอผี ทันทีที่ตนปรากฏตัวยังไม่ทันเข้าเขตบ้านด้วยซ้ำพลันถูกไล่ตะเพิดออกมาเล่นเอาหนีลืมสัญชาติผีเพราะเกรงจะถูกจับได้แล้วดวงวิญญาณจะไร้อิสรภาพไปชั่วกับชั่วกัน ได้ยินเช่นนั้นหลวงนาศักดิ์จัดการปิดม่านละครคุณธรรมตรงหน้าเสียให้มันจบโดยง่ายล้วงเอาตลับไม้ทรงกลมขนาดเท่าผลส้มเกลี้ยงภายในอัดแน่นเอาไว้ด้วยขี้เถ้าจากสารเผาผีแม้รู้ดีอยู่แก่ใจว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามจริตของภิกษุสงฆ์ทว่าเพื่อช่วยคนช่วยผู้หญิงและเด็กที่ไม่มีทางสู้มันจำเป็นต้องทำโอมขี้เถ้ากูเป่าใส่ต้องกายใครให้ร้อนดั่งไฟเผาเพียงครั้นแล้วจึงเปิดฝาเป่าลมเบาๆผงขี้เถ้าลอยฟุ้งเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครูจันเห็นเข้าก็มีเคืองว่า ไม่ร้องเตือนกันบ้างเลยหรือ กระโจนรวบไอ้เกียงพากันล้มหมอบกับพื้นแน่ล่ะไอ้เกียงขัดขืนเต็มที่เพราะคิดว่าครูมวยตัวดีเล่นที่เผลอชักศอกใส่เต็มแรงครูจันกันได้ทันตวาดลั่นโถมทั้งตัวกดหัวให้หมอบต่ำเข้าไว้อยู่นิ่งๆประเดี๋ยวก็ตายห่าหรอกมึง เหตุที่ครูจันทำเช่นนั้นด้วยว่าผงขี้เถ้าที่ลอยหายไปกับอากาศธาตุเกิดเปลี่ยนเป็นประกายไฟบ้างดำคล้ายจะมอดดับแดงวาบราวกับกำลังคุประทุระอุร้อน หากจะมองให้เป็นสิ่งสวยงามไม่ต่างจากคนทั้งหลาย ถูกล้อมเอาไว้ด้วยฝูงหิ่งห้อยนับร้อยนับพัน หากแต่มันไม่ใช่เช่นนั้นมันไม่ใช่หิ่งห้อยมันคือดวงไฟที่หากใครแตะเข้ามีอันผุพองเป็นตุ่มน้ำใสดั่งไฟลวก พริบตาเดียวเสียงร้องโหยหวนโอดครวญด้วยความเจ็บปวดของบรรดาวัยร้ายที่หมายจะเด็ดชีพทั้งไอ้เกียงคนทรยศและครูจันระงมลั่นก้องไปทั่วอาณาบริเวณไปไปช่วยคนก่อน หลวงนาศักดิ์ร้องบอกครูจันได้ยินอย่างนั้นก็ไม่รอช้าผลักศีรษะไอ้เกียงโขกพื้นไปเสียทีหนึ่งก่อนจะผละจากไป บ้านของพี่เลี้ยงกลับใจอยู่ไม่ไกลเกิน สามสี่ กิโลจากจุดนี้ทว่า กับครูมวยที่มีอายุไม่ใช่น้อยๆการต้องไปให้ถึงโดยไวทั้งที่ไร้ยานพาหนะนั้น นับเป็นการทรมานสังขารพอสมควร ครวญในใจเมื่อครั้งยังหนุ่มครูมวยสั่งให้วิ่งเช้าสิบกิโลเย็นสิบกิโลไปกลับยังไม่เหนื่อยเท่าสิบยี่สิบเมตรแรกของเวลานี้เลย ฝ่ายไอ้เกียงแน่ละตั้งท่าจะตามไปเพราะหาได้ผูกสมัครรักใคร่เป็นมิตรกัน หลวงนาศักดิ์และหลวงนาเล็กขวางเอาไว้ เห็นหน่วยก้านและจิตใจส่วนลึกของไอ้เกียงหาได้เหลียวชาติชั่วช้าโดยกมลสันดานดังนั้นหากขัดเกลาให้เข้าเส้นเสียหน่อยคงเปลี่ยนกันได้ ถอยไปพระนี่ไม่ใช่เรื่องของ ไอ้เกียงพูดได้เพียงเท่านั้นก็มีอันตัวแข็งปากแข็งหุบสนิทใบกินพร้อมอัมพาต หลวงนาเล็กไม่ชอบเสียงเอะอะอึกทึกใช้คาถาผูกอสุภะหรือก็คือคำมัตราสังตรึงเอาไว้ ครั้นแล้วจึงออกแรงช่วยกันหามไอ้เกียงกลับวัดเพื่อทั้งคุมตัวและสั่งสอนในเวลาเดียวกัน หลวงนาศักดิ์บ่นอุบอิบว่าทำไมไม่เอาเด็กวัดติดมาด้วยสักคนสองคนลำบากต้องแบกต้องหามกันเองอายุไม่ใช่น้อยๆกันแล้ว หลวงนาเล็กเหลือบมองแวบหนึ่งเป็นเชิงตัดพ้อและให้คำตอบทำอย่างกับว่าจะมีเด็กวัดที่ไหนใจกล้ามาด้วยก็หลวงนาศักดิ์เล่นกับผีอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าด้วยกันยังกลัว กลับมายังลานวัดอันเป็นสถานที่จัดงานมหรสพเสียงเฮลั่นอึกทึกครึกโครมโหมสนั่นจนสมภารลำเจียกนึกหวั่นใจว่าจะส่งผลให้เสาศาลาคลอนเอาไม่หนอ ด้วยว่ากำปนาตขวาทลายรังใช้ทุกอย่างที่มีทั้งแรงอาวุธชั้นเชิงและสมองน็อกขวานฟ้าลงได้ทว่าตนเองก็ร่วงหลับสนิทหมดสิทธิ์คว้าชัยเช่นกันผลออกมาคือเสมอบนเวที แต่อย่างว่ากรรมการด้านล่างล้วนถูกซื้อตัวไปแล้วหากไม่ชี้ขาดด้วยการทำให้อีกฝ่ายร่วงลุกไม่ขึ้นก็ยากนักจะเอาชนะงิ้วทองเป็นครั้งที่สอง ทว่ากรรมการชี้ขาดบนเวทีกลับเห็นต่าง แม้ผลรวมคะแนนขวานฟ้าจะมากกว่าหนึ่งแต้มแต่เขาเลือกจะมองผ่านผายมือให้ทั้งสองค่ายเสมอกันหากอยากตัดสินแพ้ชนะให้เด็ดขาดก็ลุกมาชกกันใหม่เท่านั้น นายอำนาจและผู้ใหญ่มั่นแม้จะขัดใจกับผลการตัดสินที่ไม่เป็นไปตามที่ล็อกไว้แต่ก็ไม่อาจออกปากโต้เถียงใดๆได้การจะให้ขวานฟ้าชนะมันค้านสายตาคนดูทั้งวัดและไหนจะกรรมการชี้ขาดผู้นั้นอีกเล่า ตนเอ่ยปากเชิญพร้อมเงินค่าซองมาจากสนามมวยดังในเมืองกรุงชื่อเสียงความเด็ดขาดไม่ต้องพูดถึง แรกทีเดียวนายอำนาจคิดว่าจะเชิญมาเพื่อให้ดูว่านักมวยค่ายตนเองมีศักยภาพพอจะขึ้นสังเวียนผ้าใบราชดำเนินได้อีกหรือไม่ด้วยว่าช่วงเวลานั้นวงการมวยกำลังเฟ้นหาคลื่นลูกใหม่ ครั้นจะค่ายส่งตัวไปบางค่ายนักมวยดีแต่ขาดทุนทรัพย์และเส้นสาย ดังนั้นทั้งนักมวยและกรรมการจากเวทีใหญ่ๆดังๆจึงทำหน้าที่เป็นแมวมองออกนอกพื้นที่หานักมวยที่มีแววเสียเอง และด้วยเหตุดังว่านายอำนาจสบช่องจะยัดนักมวยค่ายตัวเองขึ้นเวทีใหญ่ด้วยกลโกงรอบด้าน หนึ่งในนั้นและแน่นอนที่สุดคือการยัดเงินกรรมการผู้ให้คะแนนเพราะอย่างไรเสียกรรมการผู้ชี้ขาดก็ต้องเชื่อสายตาคนด้านล่าง แต่แล้วกลับเป็นดาบสองคม สรสิงห์ เดชะไพรวัน กรรมการผู้ชี้ขาดอดีตนักมวยชื่อก้องเชื่อสายตาตนเองและเสียงโห่ร้องกองเชียร์ของคนดูมากกว่า ตัดสินใจให้ทั้งสองค่ายเสมอกันและประกาศกร้าวว่าการชกครั้งนี้จบลงเพียงเท่านี้ไม่มีอย่างอื่นอีก และที่ยังผลให้นายอำนาจหน้าเจือนลงกว่าเดิมคือถ้อยแถลงที่สรสิงห์ประกาศออกเครื่องขยายบนเวทีต่อจากนี้ เขาจะเป็นกรรมการผู้ชี้ขาดเพียงผู้เดียวตลอดคืน พร้อมกันนั้นก็ชายตามองค่ายงิ้วทองเชิงเหยียดหยามตำหนิประหนึ่งชี้หน้าด่าว่ากลโกงแบบนี้อย่าเอามาใช้อีก มิเช่นนั้นกูจะไม่ให้ชื่อค่ายของมึงได้มีที่ยืนในวงการพื้นผ้าใบไปตลอดนับแต่นี้ มันเกิดขึ้นพร้อมๆกับที่ลูกน้องผู้ใหญ่มั่นซึ่งก็เป็นลูกน้องนายอำนาจเช่นกัน นำซองใส่เงินค่าตัวมาให้สรสิงห์เดชะไพรวันไม่รับเงินสกปรกจากนายอำนาจสักสตางค์เดียวแม้นั่นจะเป็นค่าตัวซึ่งต้องได้โดยสุจริตก็ตามที นั่นเองค่ายงิ้วทองของสองผู้ชอบใช้สารพัดกลโกงจึงตกที่นั่งลำบากสรสิงห์กลายเป็นดาบสองคมเสียแล้วในเวลานี้ หลังเสร็จสิ้นเรื่องการชกระหว่างกัมปนาทและขวานฟ้าเป็นที่เรียบร้อย รายการชกถูกคั่นด้วยนักมวยไร้ค่ายและบรรดากระทาชายที่อยากเคลียร์ใจเรื่องปัญหาที่ค้างคาอีก สามสี่ คู่ ทุกคู่ล้วนจบลงไม่ยกแรกก็ยกสองแต่ก็สร้างความสนุกสนานตื่นเต้นให้คนดูไม่ใช่เล่น เพราะความที่ไม่มีชื่อเสียงของค่ายให้ต้องแบกรับเพราะความที่ต้องการเอาชนะอีกฝ่ายเพื่อให้รู้ดำรู้ดีกันไปนักชกสองฝ่ายสองมุมจึงสาดอาวุธใส่กันยับเล่นเอาหายใจไม่ทันชีพแทบดับตั้งแต่ยกแรก คนดูด้านล่างทั้งสะใจตลกขบขันระทึกในคราเดียวแม้จะเป็นมวยขั้นรายการแต่ความมันเรียกว่าไม่แพ้เหล่ามวยมีชื่อเลยทีเดียว ติดก็แต่ชั้นเชิงต่างกันเท่านั้นเอง และแล้วเมื่อมวยขั้นรายการชุดแรกหมดลงก็ถึงเวลานักชกจากค่ายดังบ้าง คราวนี้เป็นการประจันหน้าระหว่างสองค่ายอันโด่งดังไม่ใช่งิ้วทองและแม่นิดหากแต่เป็นท่าทรายและดอยแก้ว ไอ้แหวนจะขึ้นชกกับไอ้หลง แม้ทั้งคู่จะชอบพอกันเสมือนพี่น้องเป็นการส่วนตัวแต่ก็ตามที่ตกลงกันไว้ ทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นผ้าใบคนตรงหน้าจะกลายเป็นศัตรูที่ต้องเอาชนะด้วยทุกอย่างที่ตนมี หลังจากนั้นจะยังมีใจคิดดีต่อกันเยี่ยงสหายดังเดิมหรือเปลี่ยนเป็นชังน้ำหน้าก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไป ไอ้แหวนนั้นเป็นที่รู้จักอยู่ก่อนแล้วเพราะแทบทุกปี นับแต่มันรับชื่อเบอร์หนึ่งค่ายท่าทรายก็วาดลวดลายให้เห็นเป็นที่ประจักษ์หลายงาน ผลพนันถูกกำหนดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนการชกว่าอย่างไรเสียคงไม่เกินยกสาม นักมวยหน้าใหม่นามว่าหลงฤทธิ์ศิษย์ครูจันทร์ซึ่งก็เป็นนามชั่วคราวไม่มีทางเทียบติด ทว่าบางคนกลับเห็นต่าง ตะหงิดกับชื่อต้นและท่าทางองอาจไร้อาการประวันของไอ้หนุ่มชาววังทอง ซ้ำหลายต่อหลายคนยังจำได้แม่นว่า ไอ้หนุ่มที่จะขึ้นชกภายใต้นามครูจันทร์นั้นคือคนคนเดียวกันกับที่ขึ้นไปถอดมงคลนักมวยใบ้เมื่อคืนที่ผ่านมา และนักมวยใบ้ที่ว่าก็เอาชนะไอ้เมฆตั้งแต่กลางยกแรก ลองถ้านักมวยใบ้ฝีมือไม่ธรรมดาแล้วไซคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้ซ้ำยังดูแล้วเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันมีหรือฝีมือจะห่างชั้น ดูท่าการแก้มือของท่าทรายในคืนนี้จะดูเด็ดเผ็ดร้อนอีกแล้วกระมัง อย่าให้แพ้มันเชียวนะรู้ว่ารักชอบในน้ำใจของไอ้หลงมันแต่อย่าลืมอยู่ข้างบนนั่นน่ะพี่น้องยังต้องล้มกันเอาแบบเอาเป็นเอาตาย จ้ะครู ไอ้แหวนตอบปลายตามองไอ้หลงหมายจะทักทายฉันมิตรเป็นครั้งสุดท้ายก่อนต่างฝ่ายจะก้าวขึ้นเวที ทว่าภาพที่เห็นกลับไม่เป็นอย่างที่คิด สีหน้าแววตาทุกอย่างของไอ้หลงเปลี่ยนไป ไม่ต้องบอกด้วยคำพูดก็สามารถรู้ได้ว่าไอ้หลงจัดเต็มใส่ตนแน่ ไอ้หนุ่มวังทองคนนี้ ร้ายเหลือ ตัดสัมพันธ์อันดีได้ขาดสะบั้นไม่มีหลงเหลือ น่ากลัวนักไอ้แหวนคิด ฝ่ายไอ้หลงระหว่างรอขานชื่อให้ขึ้นชกอย่างเป็นทางการอีกครั้งซึ่งนั่นก็ต้องหลังจากสารพัดผู้มีชื่อเสียงขึ้นไปอวดตัวให้พิธีกรกล่าวชื่นชมกันก่อน มันทำสมาธิยกมือวันทาอาราธนาเอาคุณครูบาอาจารย์เจ้าของเลขยันต์พระคาถาและวิชามวยให้มาปกหัวคุ้มเกล้า อัญเชิญเอาอิทธิฤทธิ์ปลุกยันนารายณ์สี่พักก่อนเป็นอันดับแรกตามด้วยเกราะแก้วเรียกจิตสองพญาวานรเจ้านครขีดขินมาเป็นกำลังแข้งขาเรียกเอากำลังวังชาจากพญายักษ์ศรีทศกัณฐ์ เรียกเอาความฮึกเหิมล้มแล้วลุกได้โดยไวจากหนุมานทหารเอกพระราม จบด้วยการเสกเป่าคาถาธนูมือ กำหนดกลดาอาฆาตหมายมาดปลิดชีพศัตรูตามเคล็ดที่ถือปฏิบัติมาโดยตลอด โอม หมัดกุนักดังหินผา ชกหน้าหน้าก็แตก ชกแหกแหวกกาดบกครามกั้นกูจะบันกูจะบดกูจะจับพญานาคราชขดเอาเป็นม้วนโสภะคะวามหาสูญโยจะสัมภาโตสังสาเรอานังขัดฉันติ ครั้นแล้วรู้สึกได้ว่าสัพพะกำลังวิ่งพล่านไปทั่วทั้งสารพางกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำปั้นทั้งขวาซ้ายมันทั้งหนักทั้งร้อนในใจยิ่งร้อนหนักอยากชกไอ้แหวนให้ล้มคว่ำเป็นที่สุด นี่กระมังอาการของขึ้นทว่ายังสามารถควบคุมได้ เห็นแล้วนายแหวนอย่าให้ไอ้หลงมันเสียน้ำใจเอ็งก็ต้องทำให้เต็มที่มีอะไรก็งัดเอาออกมาเสียถ้าแพ้ข้าตัดค่าขนมนะจะบอกให้ ครูสิงห์ว่าไอ้แหวนพยักหน้ารับเคลื่อนตัวลงจากเก้าอี้ทรุดลงนั่งคุกเข่าประนมมือไหว้ ข้าขอยอก่อนอ้างคำสอนของครูบาอาจารย์ ขอปวงท่านลงมาประสิทธิ์ประสาทพระเวทวิทยาปกหัวคุ้มเกล้าปลุกปล้ำค้ำจุนเป่ามนเสกเลขยันขอกายข้านั้นถึกทนดังหมัดเท้าเข่าศอกที่พุ่งมาชนเบาดุจขนนก พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม กูประสิทธิ์ให้ตามนั้น ครูสิงห์ว่าครั้นแล้วจึงสวมมงคลให้ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่พิธีกรประกาศขานชื่อไอ้หลงและแหวนให้เตรียมขึ้นชกพอดี นับแต่นี้สัมพันธ์อันดีระหว่างนักชกรุ่นพี่รุ่นน้องมีอันขาดกัน แม้จะเป็นเพียงช่วงสั้นๆก่อนขึ้นชกล้างตาทว่ามันมีผลต่อการชกบนเวทีไม่น้อยทีเดียว โปรดติดตามตอนต่อไป
คาดเชือกมวยไทยโบราณ ใช้กูบ้านคู่เมืองเราเท่านั้น นักรบไทยในตำนาน ไม่เคยหวั่นเกรงกลัวผู้ใด คาดเชือก อันตรายทุกท่า ยื้ออย่างยาราทุกทวนท่าดังคุณเขา หมัดเท้าเข้าศอก ทุกอาวุธอยู่ในตัวเรา เข้ามาจะสวนด้วยเขา เอาให้จำเอาให้จำคาดเชือก โตเพื่อไทย กำลังใจ ไม่เคยไปไหน ทุกทวนท่าสะกดใจ คาดเชือกวิถี ไทย พลังใจ คนไทยเต็มเปี่ยม ภูมิใจ ในชาติไม่มีย่อหย่อนโบราณศิลป์ศาสตร์ครูไทย คาดเชือกวิถีไทย วิถีไทยพลังใจ คนไทยเต็มเปี่ยม ภูมิใจในชาติไม่มีย่อหย่อน โบราณศิลป์ศาสตร์ครูไทยคาดเชือกนี้ยิ่งใหญ่ สนามประลองมวยไทยบนเวที ชัยชนะมาจากใจทุ่มเทเต็มที่ คาดเชือกนี้ ใครอยากคิดลองดี สืบทอดวิธี ของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คาดเชือกโอ้เพื่อไทย กำลังใจ ไม่เคยไปไหน ทุกทวนท่าสะกดใจ คาดเชือกวิถี ไทย สนามประลองมวยไทยบนเวที ชัยชนะ มาจากใจทุ่มเทเต็มที่ คาดเชือกนี้ ใครอยากคิดลองดี สืบทอดวิธี ของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คาดเชือกโอ้เพื่อไทย กำลังใจ ไม่เคยไปไหน ทุกทวนท่าสะกดใจ คาดเชือกวิถี ไทย